อ่าถึงแล้วคนปีม้านะคะ
อืม
หนูขอเอาไมค์มาใกล้ๆกันอืมนะคะ ปีมะเมียค่ะ คนปีมะเมียมาถึงแล้วนะคะ ในช่วงเดือนกันยานะคะ ต้นเดือนกันยาจนถึงต้นเดือนตุลาเลยนะคะ
ครับ
งานดีเสียคนละครึ่ง ถ้าคำอาจารย์จะเป็นลักษณะว่า อัศนีวสันต์ได้อย่างเสียอย่างอันนี้
อ่า
สโลแกนอาจารย์บุญเลยนะคะอืมนะคะแล้วก็งานหนักแต่มีโอกาสเข้ามาสำหรับคนปีมะเมียนะคะอ่าในช่วงนี้
อ่า
การเงินนั้นค่อนข้างจะดีมีเงินเข้าหลายทางอ่ามาดูกันเดี๋ยวมา confirm ด้วยอาจารย์บุญเลยนะคะว่าจะใช่หรือไม่อ่านะการลงทุนมีความก้าวหน้าจะได้รับผลตอบแทนที่ดีอันนั้นลงทุนหุ้นลงทุนพันธบัตรอะไรต่างๆในช่วงนี้อาจจะได้รับผลตอบแทนที่ดีได้มีโอกาสมากสำหรับคนปีมะเมีย
ครับ
นะคะ แล้วก็ระวังถูกหลอกเรื่องการเงินด้วยเพราะว่ามีเรื่องของอ่าเงินดีอ่าผลตอบแทนดีเข้ามาเนี่ยอาจจะชะล่าใจไงหรือว่ามีเงินเข้าเยอะแล้วแบบชะล่าใจอาจจะถูกหลอกลวงเรื่องการเงินได้ด้วยอันนี้ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังคนโสดนั้นเป็นไงได้รับแรงกดดันจากทางบ้านว่าไม่ชอบคู่ที่เราคบอยู่ก็เป็นได้สำหรับคนปีมะเมียจริงๆแล้วคนปีมะเมียในปีนี้นี่นะโดยรวมแล้วเนี่ยยังคงชงกับคนปีชวดค่ะอ่ะ
อืมก็
ปีนักปีชวด
เวลาชงนี่ต้องทำยังไงต้องบอกชาวบ้านกันที่คำว่า
ค่ะ ชงแปลว่าอะไร
เออไม่ใช่ ว่าปีอะไรชงอะไรให้ทำยังไงเข้าใจง่ายๆคำว่าชงเนี่ย
อ๋อค่ะ คือกระทบกระเทือน
ไอ้คำว่าชงก็คือหมายถึงว่าเข้าใจง่ายว่าชงกับปีอะไรให้นับไปหก
ค่ะ อ๋อนับไปหกอ่าใช่ใช่ถูกค่ะ
นับไปหก เออนับไปหก
ว่าปี
มะเมีย
มะเมียชงกับอะไรก็นับหก
อ่ะนับไปดิ
มะเมียมะแม
อ่า
อ่าวอกรากาจอกุลแล้วก็ชวด
อ่า อ่าชงปีชวดไหม
อ่าก็หกพอดี
ตรงไหม
ชงตรงเป๊ะ
อ่านี่นะอ่าตรงชวด
ก็นับไปหก step นับไปหก step นี่คือความหมายของอาจารย์บุญนะคะ
อ่าชง อ่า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 
อ่า แล้วก็ คนโสดเนี่ยจะได้รับแรงกดดันจากทางบ้านหรือครอบครัวนะคะว่าไม่ชอบคู่ที่เราคบอยู่ในตอนนี้ให้เลิกซะอะไรอย่างนี้อาจจะมีสิทธิ์เกิดขึ้นได้สุขภาพอาจจะมี
อืม
ในช่วงของผมร่วงเหน็บชาและนอนหลับไม่สนิทนะคะทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอนั่นคือภาพโดยรวมของคนปีมะเมียในรอบเดือนนี้ค่ะพวกเรา
อืม
นะคะ
อ่ะ
คราวนี้มาฟังความเห็นของท่านอาจารย์บุญนะคะว่าเทียบกับ จากราศีแล้วโดยมา
เทียบปีนักษัตริย์แบบนี้
เทียบปีนักษัตรแล้วใน
แบบไทยแบบไทย
อ่าแบบไทย
อ่า ทีนี้เนี่ย
ปีมะเมีย
มันวัดกันเลยเลยว่ามันถูกต้องไม่ถูกต้อง
ค่ะ
อ่าว่าดวงจริงดวงไทยนี่นะมันวัดกันเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าว่าเมื่อกี้เนี่ยครูวีเขาบอกว่าพระรหัสตัวเนี้ย
ค่ะ
ชงปีชวดได้ชงกับเขา
ใช่ตรงกันเลยนะอ่า
อ่า อ่าตรงกันเลยชงนะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้ไม่ดีเรื่องเกี่ยวกับคู่ไม่ดีเรื่องอะไรทำนองนี้นะ
ค่ะ
อ่า ที่ถามเรามาดูเรามาดูแล้วกัน
อืม
เห็นไหมปีมะเมียเนี่ย ที่ผ่านมามีราหูตัวนี้อยู่ นะ
อยู่มาสิบแปดเดือน
อยู่มาสิบเจ็ด
สิบเจ็ดเดือนละ
สิบเจ็ดเดือนแล้วแล้วก็วันที่ยี่สิบสามเดือนกันยาเนี่ย
ค่ะ จะย้ายออก
จะย้ายออก
อืม
นะครับ
ค่ะ
จะย้ายออกแล้ว เวลา เวลาราหูย้ายออกสบายไหม
โล่งโปร่งสบาย
อ่า แต่ที่บ้านนี่ธรรมดาเขาเปิดบ้านมาเห็นบ้านเราก็เอ๊ะบ้านนี้มันทำอะไรวะมืดมืดมัวมัวไม่ค่อยโปร่งใสนี่หว่าเนี่ยใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
อ่าทีนี้เวลาหลังจากยี่สิบสามไปแล้วก็
โล่งขึ้น
โล่งแล้ว
ค่ะ
สว่างสวัยอ่าไม่มีเงาและอะไรแล้วนะครับก็ไม่มีการครอบงำอะไรทำนองนั้น
ไม่มีเงาไม่มีเงามัว ค่ะ
ไม่มีการไปลุ่มหลงอะไรอะไรอย่างนั้น
ค่ะ
ที่บอกว่าทีนี้เรามาวัดกันแล้วว่ามันตรงไม่ตรงเนี่ย
อ่า
ว่าปีชวดเนี่ยมันชงไม่ชงอ่ะ
ปีชวด ตรงข้ามกันพอดี
อ่าทีนี้มันยังไงอันดับแรกเลยเนี่ย
ค่ะ
มันเดินถอยหลังก่อน
ดาวพฤหัส
ตอนนี้พระหัสจะเดินถอยหลังอยู่เรื่องคู่เนี่ยมันก็อย่างที่บอกให้ฟังมันเดินถอยหลัง
ค่ะ
มันก็
มีอุปสรรค
เอ่อมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรทำนองนั้น
ค่ะ
แล้วก็ อ่า ก็ต้องให้รอเดินปกติ นะครับให้ให้รอปกติ เพราะนั้นเนี่ยแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเรื่องคู่เนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยมันมันมันเขาว่าเล็งใช่ไหม
ค่ะ
มาหัดลงเล็งรักเนี่ยนะ
อือฮึ
บางคนเขาก็ได้ได้คู่ปีนี้
โอ้โห
บางคนได้คู่ปีนี้แต่งงานปีนี้อ่าเป็นปีนี้เลย
ได้คู่ปีนี้เลยอ่าชงดีอย่างนั้นชงดีเลย
อ่านะฮะ
ค่ะ
แต่ประสบการณ์ในการที่เราเราเราทำมาเนี่ย
ค่ะอาจารย์
คนถูกหวยนะไอ้แล้วคนถูกหวยวันที่เขาชงทุกครั้งนะ
โอ้โห
เราสังเกตนะมันก็
อย่างนั้นต้องรอปีชงเลย
ชงชงรวยแล้วมีไหม
ชงรวยชงดีมีค่ะ
มีใช่ไหม
มีค่ะตามดวงจีนก็มี
อ่า อ่านี่นะฮะ
ค่ะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่านด้วย
อ่า แต่ทีนี้ถ้าเป็นผมเป็นคุณนะ
ค่ะ
ไอ้ไอ้คุณต้องตัดสินใจแล้วคุณจะเอาไม่เอานะว่ามีแฟนนี่นะเป็นอะไรด้วยหรือไหมเป็นเกษตรด้วยแล้วเป็นอะไรด้วยไหมเป็นธงชัยด้วย
โอ้โห
ถ้าชงอะ
ตัดสินใจต้องเอาอย่างเดียวเลย
อย่างนี้เอาไหมถ้าชงเอาไหม
แน่เจอแบบนี้ต้องคว้าไปเลยค่ะ
อ้าวนี่นะไม่เอาก็ไม่ว่าอะไรคุณนะ
เนาะอืมสำหรับคนปีมะเมียเนาะถ้าเจอคู่อืม
อ่ามีมาเบียร์นะครับอันนี้ แล้วก็เรื่องเกี่ยวอะไรเรื่องเกี่ยวกับการงานก็เหมือนกัน
ค่ะ
เนี่ยการงานก็เหมือนกัน การงานครับดาวตัวเดียวกัน
อ่ามาพร้อมกันเลยคือคนนี้มาทั้งธงชัยด้วยอธิบดีด้วย และยัง พกเงินมาด้วย
มันอ่าถูกต้องความหมายคืออะไรมันคือเขาเราไปเจอคู่เนี่ยมันไปเจอที่ไหนที่ทำงานไหม
การงานดีการงานดี ที่ทำงาน
อ่าเวลาคุณไปทำงานแล้วคุณไปเจอคู่ได้
อธิบดีด้วย
อ่าไปเจอไว้ไอหามาต้องนานอยู่ตรงนี้เองนี่หว่าอะไรตรงนี้นะเออเนี่ยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยได้คู่ได้งานได้คู่พร้อมงาน
ผู้หลัก <laughs> ค่ะ ค่ะ
แถมก็แถมแถมของแถม
อย่างนี้อาจารย์น่าจะพูดตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะคนปีมะเมียเนี่ยจะดีใจตั้งแต่ต้นปีเลย
อ่า ฮะ เอาเหรอ
ใช่
อ่า
ต้องให้แนวทางกัน
อ่านี่แหละคือนั่นนะไปเจอไปเจองานไปเจอแฟนได้ได้พร้อมกัน
<laughs> ค่ะค่ะ
นะ ได้ของพร้อมกันอะไรกันนะ
เออ
แล้วก็ เอ่อเรื่องอะไรอ่ะ แล้วก็เรื่องเรื่องเกี่ยวกับเอ่อไอ้ที่ไอ้ที่ว่ามาดูเรื่องจันทร์เพ็ญจันทร์ดับเนี่ยอยู่ภพสุภะ
เรื่อง การเงินไหมคะ อ่า ค่ะ
เดินทางไกลดีอะไรดีที่บอกทางไกลดีใช่ไหมตรงเลยตรงเป๊ะเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะเรื่องแดนไกลดีมี
อ๋อการเดินทางค่ะ
อ่าการเดินทางดีการพูดไอ้พูดไกลไกลอ่ะ
อืม ค่ะ
ต่างประเทศยิ่งดีใหญ่
ค่ะ แล้วส่วนที่เขาจันดับ
ไอ้นี่พันธุ
ช่วงวันที่สิบ
ไอ้ไอ้ไอ้ดับเนี่ยวันที่เท่าไหร่
วันที่
วันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดดับตรงนี้
ค่ะ
ก็อยู่ในพันธุก็ที่บ้านเนี่ยโดนไฟตัดดับ
อ๋ออาจจะไฟดับ
ไม่ได้จ่ายค่าไฟ
หรืออาจจะมืด
อ่าสอง
ค่ะ
รถชนได้ไหม
รถชน
มีปัญหาเรื่องรถได้ใช่ไหม
ค่ะแต่แค่วันเดียวนะคะอ่า
มีปัญหาเรื่องรถได้ อ่า แล้วก็มีเรื่องอะไรอีกมีปัญหา อ่าเรื่อง
เรื่องคู่ดีเรื่องการงานโชคลาภล่ะค่ะอาจารย์
คือโชคลาภเนี่ยไอ้ไอ้ดาวไอ้ดาวโชคลาภเนี่ย
ค่ะ
คือเออหรือบอกอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ตัวเองเนี่ยนะ
อืม
ตัวเองเนี่ยเวลาวันที่ยี่สิบสองแล้วเนี่ยย้ายมานี่ถูกต้องไหม
วันที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสี่หรือยี่สิบเท่าไหร่ยี่ยี่ ยี่สิบสองย้ายมานี่
การเงินใช่ไหมคะการเงิน
ไม่ไม่ใช่ตัวเองย้ายมานี่ถูกไหม
อ๋อตัวเอง
เพราะฉะนั้นที่ถามเรื่องโชคลาภเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองไปเนี่ย มันก็จะไปเถียงกันไปทะเลาะเบาะแว้งกันมีการขัดแย้งกันเรื่องลาภ
อ๋อขัดแย้งกัน
อ่าก็เรื่องลาภนะเรื่องลาภผลประโยชน์อืมขัดแย้งเรื่องยากอ่าผลประโยชน์นั่นแหะไป
กับเรื่องลาภผลประโยชน์นั่นเอง อ๋อวันที่ยี่สิบสอง
ขัดแย้ง ยี่สิบสอง
ดาวศุกร์ย้ายมานี่
ไอ้ดาวพุธนี่ดาวราศีเกิดดาวพุธย้ายมานี่ นะเพราะเราแทงปีอะไรอยู่
อ๋อดาวบีมะเมีย
ปีมะเมียอยู่
ปีมะเมียใช่ใช่
อ่าคุณก็ทำให้ผมหลงอยู่นะเออ
ดาว หนูผิดเอง <laughs> ค่ะดาวพุธ
อ่า ย้ายมานี่ก็ไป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 เล็งนี่เห็นไหม
ค่ะใช่
ฟุกได้ลาภไหมฟุกได้ลาภ
ฟุกได้ลาภ
แต่ว่าขัดแย้งกัน
ขัดแย้งเพราะว่า
อ่าแบ่งกันไม่ลงตัว
<laughs> ค่ะ
นะครับแบ่งไม่ลงตัว
ในส่วนของลาภผลประโยชน์
แล้วตัวเองก็ยังไปเจอสิ่งใหม่ๆในชีวิตได้ไปเจอความรักได้ไปเจออะไรได้อืมนี่นะครับอืม
อ๋อค่ะ ในส่วนนี้ปีมะเมียถ้าฟัง
อืม เป็นว่าเมีย ครับ
อาจารย์ตั้งแต่ต้นปี
อ่า
แบบนี้โอ้โหได้แนวทางนี่
ครับ ครับถูกต้องอืม
ดีเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อ่า
ไหนเรามาดูในปีนักษัตรถัดไปกันนะคะ